สวัสดีทุกๆคนนะคะ จากคลิปที่ผ่านมาเนี่ย พี่ Rinne ได้สอนวิธีการเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้ว แต่น้องๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าพี่คะแล้ว Discord เนี่ยมันสมัครยังไง พี่ก็เลยจะมาทำคลิปสอนวิธีการสมัคร Discord ทั้งแบบในโทรศัพท์แล้วก็แบบคอมเลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิธีการเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ของพี่ อย่าลืมเข้าไปดูนะคะที่ตัว i ด้านบน หรือใครที่สงสัยว่า Discord ของพี่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีดียังไง น่าสนุกยังไง ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเปิด Google ขึ้นมาก่อนเนาะแบบนี้ แล้วก็พิมพ์ค้นหา Discord พิมพ์คำว่า Discord เฉยๆก็ได้ไม่จำเป็นต้อง discord dot com นะก็เจอเหมือนกัน อย่างนี้ มันก็จะมีดาวน์โหลด หรือว่าหน้า Home จะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ พิมพ์แบบนี้เลย แล้วเราก็เข้าไปที่อันแรกก็คือ Discord your place to talk and hang out หรือสถานที่สำหรับพูดคุยแล้วก็อยู่กับเพื่อนนั่นเองเนาะ อ่า แล้วก็มาหน้านี้ กดเข้ามาอันแรกแล้วใช่ไหม สำหรับในคอมเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเข้าผ่านเบราว์เซอร์หรือว่าผ่าน Google เฉยๆ หรือเราจะดาวน์โหลดแอป Discord ลงเครื่องเลย ซึ่งของพี่เนี่ยก็ดาวน์โหลดลงเครื่องเลยนะคะ เพราะว่าใช้เป็นประจำเนาะ แล้วเราก็มามองตรงมุมขวาบนของเราก็คือปุ่ม Login ตรงนี้ อ่า เราก็กดเข้าไปเลย พอกด Login เข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีตรงนี้ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมล แต่ตรงนี้เอาไว้ล็อกอินนะ ไม่ใช่สมัคร สมัครนี่คืออยู่ตรงนี้นี่ค่ะ อยู่ข้างล่าง แต่ถ้าเกิดของใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า register นั่นเอง ก็กดเข้าไปสมัครสมาชิกตรงนี้ อ่า แล้วเราก็จะมีอีเมล ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดค่ะ เดี๋ยวพี่จะลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะสำหรับคนที่สมัครด้วยอีเมล แล้วก็ใส่อีเมลไป แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้ ชื่อผู้ใช้พี่จะใช้เป็น test หนึ่งแล้วกันเนาะ พอเรา test ให้ดู ส่วนรหัสก็ให้ตั้งเป็นรหัสหกตัวหรือว่ายาวกว่านั้นนะคะ แล้วน้องๆอย่าลืมนะ จดไว้ด้วยนะ อย่าลืมจดรหัสแล้วก็อีเมลหรือว่าเบอร์ที่เราใช้สมัครนะ เราจะได้ไม่มีปัญหาที่ว่าลืมรหัสผ่านแล้วก็เข้าไม่ได้เนาะ ส่วนวันเดือนปีเกิดเราก็เลือกไปเลย ส่วนตรงนี้ตรงนี้จะเป็นส่งอีเมลถึงฉันพร้อมการอัปเดตเคล็ดลับและข้อเสนอพิเศษ Discord คุณสามารถยกเลิกตัวเลือกนี้ได้ เราจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ตรงนี้ แต่พี่ติ๊กไว้ก่อนละกัน แล้วก็กดไปต่อ อ่า อันนี้ไม่ได้ ต้องใส่รหัสแปดตัวนะ แต่ว่าตอนที่พี่ลองในเวอร์ชันโทรศัพท์ใส่หกตัวก็ได้ พอใส่รหัสอะไรเรียบร้อย เรากดปุ่มถัดไปเรียบร้อย มันก็จะมาหน้านี้ค่ะ สร้างบัญชีผู้ใช้ใหม่ ปิ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บ <laughs> แล้วก็ฉันเป็นมนุษย์ นี่เป็นการกดปุ่มยืนยันนะคะ ก็กดติ๊กไปเพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนจริงๆนะคะ ไม่ใช่หุ่นยนต์แต่ใดๆแล้วเราก็มา verify ตรงนี้หรือกดยืนยันตรงนี้ โปรดคลิกแต่ละภาพที่มีหมีแพนด้าสวมแว่นตา โอ้หมีแพนด้าธรรมดาก็ไม่ได้ต้องสวมแว่นตาด้วย แต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกันเนาะ นี่ อัน อันนี้หมีแพนด้าปะ ใช่แน่ๆเลย ตาดำเนี่ย เออ ใส่เสื้อ แล้วก็กดตรวจสอบ เลือกครบแล้วเนาะ โอเค มาแล้ว นี่เราเข้า Discord เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มี Discord ใช้เรียบร้อยแล้วในเว็บไซต์ของเราเนาะ ตอนนี้ก็ไม่มีเพื่อน ไม่มีเซิร์ฟ ไม่มีอะไรเลย อันนี้กรุณาเช็คข้อมูลของคุณและทำตามขั้นตอนในอีเมล เพื่อยืนยันบัญชีของคุณ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันอีเมลนะคะ วิธีทำก็คือไปที่อีเมลที่เราใช้สมัคร Discord อันนี้ ใช้วิธีเช็คในโทรศัพท์ก็ได้เนาะ แล้วก็มาหา หาตรงนี้นี่ Discord อ่า ดูว่าอีเมลอันไหน ดูว่าอันไหนเป็นของ Discord แล้วเราก็กดเข้าไป แล้วก็กดยืนยันอีเมล ชึบ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เอง ใครสงสัยอะไรก็ถามพี่ได้นะ อีเมลตรวจสอบแล้วไปที่ Discord เรียบร้อยแล้วค่ะ และแล้วการสมัคร Discord ด้วยอีเมลในคอมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่สมัคร Discord ในโทรศัพท์เนี่ยสามารถใช้เบอร์ได้นะคะ ใช้เบอร์ในการสมัครไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลอย่างเดียว ไว้รอดูคลิปหน้านะคะ ยังไงวันนี้พี่ Rinne ก็ขอไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใน Discord นะ อย่าลืมมากรี๊ดกับพี่ในไลฟ์ล่ะ พี่ตื่นเต้นมากเลย ยังไงวันนี้พี่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย